เปียกมาแล้ว
เนี่ยเปียกมาแล้ว
สวัสดีครับ
มาแล้ว เปียกจัดการขึ้นมาแล้ว นั้นนั้น ช่วงนี้สบายแล้วเนาะ
นี่นะอุ๊ดสวัสดีครับ
ช่วงนี้สบายแล้วเนาะ
ฮะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย สวัสดีครับ
ขอขอสักลูกเลย โอ้ อีกครับอีกอีก โอ้วันนี้มาชุดหล่อเลยเว้ย ใครที่นายโดนผมแน่วันนี้ ลงเครื่องมาตะกี้อ่ะ จะวางไปไหน
เอา ลองเข้าไป
ยกพลัง ไม่ได้เลยเว้ย
เอา เจ็บ
พี่นายโดนแย่งกิน ดูบกดูบกให้ก่อน นายดูดอกของ
โอเค ทำไม
มาทุกวันที่มาเช้า ครับผมเอามาแล้วแล้วแล้ว เข้าบ้างมาเข้าบ้างมา ยิ้มมามาเนี่ยตัวมันเล็กมันจะไม่เห็น
เอาเดี๋ยวผมถ่ายให้
เอา นอนละ อ่านี่เลยลูก ยกมือ เอา เลี้ยงเข้ามาเลย เฮ้ย ไม่ได้แล้ว วันนี้ตัวชูลงเลยมา
สวัสดีครับ อากาศดีเนาะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวยางรั่วนะเว้ย ยางรั่วน้องมันได้ปั่นแล้วนะเว้ย วันนี้ดับเลยอ่ะดับแสงรัศมี
อ่ะยืนรอหน่อยลูกยืนรออ้าวเก๊ก อันนี้เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว หนึ่งสอง โอเค อ่ะเข้าฟัง กับพ่อหน่อยดิ
แล้วก็ให้มาเร็ว
อ่ะเลยเลย ใครอีกใครอีก หนึ่งสอง อ้าว
ว่าง
เปิดกิจกรรมลำพูนคาร์ฟรีเดย์ สองพันสิบสี่ ณ บัดนี้ ค่ะต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนและท่านโรงเรียนสดแสงจันทร์นะคะและท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเหมืองง่านะคะที่ได้ให้เกียรตินะคะมาร่วมกล่าวให้โอวาทและกล่าวต้อนรับกับผู้ปั่นจักรยานทุกท่านขอตอนนี้นักกีฬาผู้ปั่นจักรยานตั้งแถวเลยนะคะ
ครับเอาเป็น สามแถวนะครับตาม
สามแถวค่ะ
นะตามตามรถ นำขบวนของทางเทศบาลตำบลเหมืองง่านะครับ แล้วก็ ด้านหลังเข้าใจว่าจะมี รถกู้ชีพตามไปด้วยนะครับขอขอบคุณอย่างสูงขอบคุณท่านนายกที่อำนวยความสะดวกให้เรานะครับทางรถ รถกู้ชีพ นะครับ เพื่อเป็นการที่ ที่ นะครับ เจ้าที่เมืองจะรอ ที่จะ ต้นทางด้านนั้นนะครับน้องอาจจะไม่เห็นแต่เราเห็นกันทุกคนนะครับเลี้ยวซ้ายครับ
มีมีครับ
ที่นะครับไปถึง ที่ ตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายวิ่งรอบเมืองก็
ตัวใหญ่มาก
ที่
ชายอ่ะ
ไม่เยอะมั้ง
สูงกว่าพี่อีกเนาะ
ร้อยเจ็ดสิบสาม ผมร้อยหกสิบ
ยังไม่หมดนะเนี่ย
เนี่ย
มีต่ออยู่นะเนี่ย
เนี่ยสิบสามปีอะ น้ำหนักเท่าไหร่แปด เก้าสิบ
ออกงานแรกแล้วเนี่ย
แต่ยังอยู่เมื่อก่อนคือเก้าสองแล้วบอกตอนนี้ <laughs> คุมว่าขนาด
ที่จริงต้นน่าจะเอาออมสินมาด้วยวันเนี้ย
นี่มันไปเชียงใหม่ไปเรียนพิเศษพี่
เออเหรอ
ครับ
เพราะว่าพอออกมาในพี่นายก็ไม่ได้เกิดเหมือนกัน
ฮะ
รองนายกเทศมนตรีเนี่ย
ทันหรือเปล่า
ลงเยอะ ลงเยอะสวัสดีค่ะ โทรมาวันนี้ก็แม่นๆละ รับปากพี่วันเนี่ยวันโทรมาแล้วเนี่ย
เออ
วันนี้ไอ้นันฟิตรถกันเมื่อคืนละ
ไปกลุ่มไหน
ไปกลุ่มไอ้นันเขาไปเวียงแหง
เออ โอ้เวียงแหง
ผมบอกอุ้ยรับปากไปแล้วเมื่อคืนยังในเฟซมันบอกเปลี่ยนใจหรือเปล่าพี่นั่นเหรอ
โอ้ถ้าไปมันเลยเนี่ย
มัน น่าจะหนาวอะค่ะพี่
อืม
ตัวเราเปียกก็เดิน
หนาวอะไรแล้วเพียวๆสิ <laughs> เออ หยุดเหรอหยุดแล้วปุ๊บปุ๊บไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรนะที่วันนั้นอ่ะ
อ่ะไป ไปเลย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 ไป จะไปไหนก็ไม่ไป เออ ถ่ายก็ไม่ถ่ายรูป <laughs> ถ่ายกันเองเหรอ <laughs> หนาวอ่ะ อยากถ่ายอยู่
พี่ต้องใส่วันนี้ถ้าตกวันนี้ถ้าจะได้แว้นไปบ้านห้อง
ผมไม่ได้ไป
เอ้าเห็นเห็นส่งมา
สิบเอ็ด
ไม่
สิบเอ็ดโมงไปประชุมผู้ปกครอง
แรกอะว่าคอยแล้วใช่ป่ะใช่ไหม ตัวว่ะถ้าไปก่อนได้ก่อนหวังเดี๋ยว ลงไปไม่ได้เลย
แดงมาหรือเปล่า
ฮะ
แดงอะแดงประการอะ
ไม่ไม่รู้
เออผมเปิดเฟซดูเห็นยังเล่นเฟซแสดงว่าไม่ได้ออกมา
ไม่ตอนแรกหนังเขาบอกว่ายังเหลือโควต้าอีกหลายตัวไงให้มาจัดการก่อนไงมาลงทะเบียนก่อนไง
ครับ
เขาตัดหกโมงสี่สิบห้าแต่ไอ้ที่มาลงแต่ที่มาลงคิวแรกอ่ะ ใช่ป่ะใช่ไหมถ้าเขาไม่ได้อีกอ่ะใช่ป่ะใช่ไหมคือจากจากไปลงทะเบียนถ้าตัดสินแล้วเราเราอยู่เราอยู่คิวไหนไม่รู้แต่เขาบอกว่าเขาลงคิวแรกอ่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวก็เป็นปัญหาอีกอ่ะ
ใช่กลัวนั้นแหละที่
เออแล้วไม่
ที่ การว่าพี่ไม่ยอมมาสู้
ไอเล็ก ไอเล็กมันไอเล็กไอเล็กมันยังมีโควต้าอีกสองตัวที่ลงทะเบียนไว้ไง
ใช่อ่ามีอยู่อะ
เพราะเราเพราะเราตัดออกมาสองเองอ่ะของมันยังอีกสี่ไง
แล้วในบ๊อบอ่ะใน
อ่ะ
นายบ๊อบนายบ๊อบไม่มา
บ๊อบไหนไม่เห็นเลย
บ๊อบยังไม่ได้ออก
สายไง
บ๊อบมาปะ
ไม่เห็น
ยังยังไม่ออก ดูในเฟซอยู่
แล้วเมื่อวานมันบอกว่ามันจะไปเปลี่ยนเสื้อผมมันก็ไม่ไป
บ๊อบบ๊อบรับเสื้อไปสองตัวเนี่ย
สองตัว
แล้วบอกว่าขาดเสื้อพี่ก็ยังบอกว่าให้มาเอาเสื้อมา
เออ ไม่ได้ออกอะถ้าฝนลงงี้นะ
โอ้ยถ้าลงก็ลงให้มันหนักไปเลยมันจะได้บรรยากาศไปเลย
เออ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาแล้วโอ้โหเหมาะเลยลงหลุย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 
เออพี่ก็ว่า พี่บอกฝนตกพี่บอกเฮ้ยตกเหรอ
เฮ้ยตกแค่นี้มันไม่ได้ใครห้ามปฏิเสธตกแค่นี้ ถ้าส่วนตัวปฏิเสธไปเลย แต่นี่เขายังคอยเราอยู่ปฏิเสธได้ยังไงอ่ะ
อืม
ก็ตกให้มันหนักไปเลยจะได้อยู่บ้านไปเลยไง
ถ้า ถ้าตกเปียกลุ่มลุ่มลุ่มนี่ก็เออเหอสบายเลยกางมุ้งต่อเลย <laughs> ตกอย่างนี้เลยจำเป็นเลย
ยังไงก็ต้องมา ไม่รู้ว่าตอนอะไรฮะท่านรองประธานไม่มาก็ช่วยไม่ได้นะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้เรียกกันรองนะ ฮะเจอลูกหลอกท่านประธานนี่ยิ้มยิ้ม ไม่น่าเลยวะ ถูกข่มขืนอาวุโสวะ
อาวุโสเอาไว้ก่อน เอามันจบจบเป็นช็อตๆไป เออ
ไม่
ดูเช็คว่ามีปัญหาอะไรเรามาเอามาแก้เอา
ที่มันช้าช้าเนี่ย
เออ
เพราะมันไม่มีชมรมมารองรับไง
ไม่ไม่เออ
ไม่
ต้องคอย
จะไปบอกใครอ่ะจะไปบอกใครอะไรเงี้ยเนาะ
เรียก ก็ยังโทรหาผมว่าเฮียอยู่ไหนผมบอกผมกำลังจะออกบ้านไงเอ้า ก็พี่นัดอะหกโมงยี่สิบสถานีรถไฟ
อืมไม่เพราะว่าผมรู้ว่าผมช้าแล้วผมจะบอกให้เฮีย อย่างนี้ไปก่อนไงออกถ้าออกไปก็
เฮ้ยตั้มเปลี่ยนแบบนี้ดิ
ถึงตรงไหนก็โทรหน่อยเพราะว่าผมติดหนี้แล้ว ออกพอจะออกอีกปวดท้องเนี่ย นี่
ไม่แต่ถ้าอย่างเงี้ยโอเคกิ้งมาแล้วเดี๋ยว
เออ
ทำงานแทนได้
ทำต่อไปอะไรถึง
ต่อยอดให้ได้
สมมุติว่ามันเขียวหมดแล้วเราหากันไม่เจออยู่ตรงไหนเนาะอันเนี้ยอันนี้ก็คือว่าจะบอกตรงนั้นแหละ
นะถึงไม่กดไลค์ถึงไม่อะไรนะแต่แต่ก็รู้ข่าวอยู่
เออ แต่อีอย่างนี้ก็ไม่ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน <laughs> ใครออกมั่งกด
ออกกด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 ไล่อย่างเดียวเลย
ถูกใจอย่างเดียว <laughs> เออ
<laughs> กดไล่อย่างเดียว
เออ
กดไล่อย่างเดียวเลย
ดูซ้ายดีๆนะนะอาม
แล้วเป็นไล่ขี่เหมือนลูก
เป็น
ขี่เหมือนลูก
มาหาได้เมื่อเช้าเนี่ยไอ้คู่ไหนก็ฟิตหมดฟิตหมดอะ หัวนิ้วโป้ยันหมดเลยเลยเอารองเท้าเทียม
ข้างหน้าเขาอยู่ ไม่ออกมาสั้นยังขึ้นไปนอนบนฝากระโปรงแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
บรรยากาศชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ดีขึ้นแล้วครับ เออลองดูแต่เกา
ภูมิต้านทานเยอะ อันนี้ครับไปอยู่ไหนมาเมื่อวานไม่มา อยู่เชียงใหม่ เสือจิ๊บเนี่ย
ครับ ยามันเป็นหัด
เออกันนั้นนะ
ว่าเนี่ย มันเอาแม่ของมาจากที่ไง เขาก็
หลังไม้แล้วรถคันนั้นนะ หกพัน
อ๋อเหรอ อ๋อ
ถามอยู่ก็รถเอี่ยมไหม
อ๋อเหรอ
ที่อะไรใจแอนสี่พันห้าล็อก เจ็บ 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 แฟนปลื้มเปล่า แฟนปลื้มหรือเปล่า
เพิ่มครับเพิ่ม
ปลื้มนะ
แต่ซ้อมไปซ้อมมา เมื่อยยังไม่ชิน
เออแล้วเนี่ยถ้าเขาปลื้มแล้วเราต่อไปเราหลอกก็หลอกซื้ออะไรรถได้เลยสบาย อย่าขัดใจนะ
ปัญหาอะไรอ่ะ
เออเป็นไงมั่งเจ็บก้นไหมหรืออะไรไหมของเขาซื้อสักสองสามร้อยของเราอัดเป็นพันเลย
ไม่ไอ้นี่ดีไอ้นี่ ไอ้นี่ขี่แล้วไม่เจ็บก้นเคยใช่ป่ะ
ใช่
ก็ใส่สักรอบนึงแล้วค่อยถอดออกมา
เออ ไม่เหมาะกับน้องเนาะแน่ เอาไฟแดงแล้วผ่าได้ไหมวันนี้
โอ้ยยากจักรยานวิ่งใหญ่วันนี้
เอาไป
เขายังไม่ชินรถ
ใช่
ให้ปั่นสักห้าโลหกโล ในระยะไม่เกินสิบโลก่อน
ผู้หญิงมันบางกว่าเรา ก้นเกินอะไรพวกนี้
สบายเลยนะ โอ้ เหนื่อยจังเลย
นี่นี่ใจ
ถ่ายรูป
ใจ
ยายมัน
หนูมาหันมาถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปแล้ว เออ
เขาตัดเขาตัดตอนสี่หกโมงสี่สิบห้าลงลงทะเบียนไว้ยังมีสิทธิ์ไง แล้วเราก็ไม่ได้เลยใช่ไหม ได้แล้วพอตัดแล้วก็เอารถ
เอา
จ่ายตรงนู้นไง
แล้วเอาเสื้อไปขายที่ไหนแล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวต้องแลกกับน้องเขาให้น้องเขาไปก่อนเนาะ ก็เห็นเมื่อวานเห็นเมื่อวานคิดว่าอ่านแล้วเข้าไปสี่โมงก็พออยู่
มาหันหน้ามาหันหน้าให้ลุงถ่ายหน่อยเลย
เดี๋ยวดูลูกสาวผมว่าเพื่อนลูกสาวผมว่า
เออ
ถ้าเสียเปรียบไม่รู้ว่าอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังอะตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะ กำหนดการเจ็ดโมง อย่างนี้มันต้องเป๊ะอ่ะ ถ้ามีเวลามันต้องเพี้ยนไปเรื่อยๆเพี้ยนไปเรื่อยๆไง มันก็เหมือนที่วินัยคนเราไงว่าเวลามันต้องครบ ห้านาทีถือว่าถือว่ายาวนานแล้วสำหรับคนคอย จักรยานไม่เคยถึงนักคอยไง
ง่วงอยู่มั้ง แล้วคนพี่ไม่ได้ออกอ่ะ อะไร เออถ้ามีเพื่อนมั้ง ดีครับ ไปตกล่องท่อระบายน้ำของมันที <laughs> ฝาท่อนะลื่นลื่นอย่างนี้แล้ว
ใครจะไปกล้า บอกเจ้าอาวาสวะ
เดี๋ยวสมัยหน้าเลือกผมเป็นผู้ว่านะ นะ
เหลืองหมอบนี่ลง
อย่างเงี้ยแพทเลย ฝนตกอย่างนี้นะ ลื่นๆ
บอกก็อยู่แล้วอะไรก็อยู่แล้วแล้วนั่นถามว่าผมของเหมือนเดิมหรือเปล่า อยู่อยู่ให้ตัวเป็นไรแล้วพี่แดงเอามาทำตังค์เรียบร้อยเอาเข้าเต็มแล้ว บอกพี่ชายพี่สาวเลยว่าพี่แดงพี่แดงไม่เอาพี่แดงบอกผมแล้ว คนเดียวเนี่ย ไอ้คนเดียวเนี่ย ไม่รู้แต่ของพี่แดงนะ ยอมรับ ไม่งงอ่ะพอ แล้วได้เสื้อไหมครับ เข้าไปได้ยังไง